โคนไม้ครับ โคนไม้ โคนไม้กำลังไหลเข้าครับ โอ้ยครับ โคนไม้ มันจะไหลเข้าไปวังกลางน้ำครับ เบิ่ง เบิ่งมันจะไปบ่ครับ นี่ โคนไม้มันก็จะไหลไป มันเป็นคล้ายๆ ว่าน้ำหมุนตาไก่นะครับ นะครับ เดี๋ยวมันจะไปแล้วครับนะ นั่นๆๆ ครับ เดี๋ยวจะตกเข้าไปในรัศมีของการดูดนะครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง เนี่ยนะ โคนไม้กำลังเข้าไปครับ เดี๋ยวเบิ่งไปบ่ ไปบ่ ไปบ่ครับ ครับ ครับ เนี่ย เอาครับ ตกเข้าไปสู่รัศมีการดูดแล้วครับ อ๋อ มันดูดกลับมาทางนี้ อ๋อ โอเค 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 อ๋อ มันดูดเข้ามาตรงนี้ นึกว่ามันจะออกไปหาสู่วังดูดใหญ่หั่น โอ้ ดูดใหญ่หั่นเป็นตาย้านครับ พุ้นน่ะ อ๋อ ไปอีหลีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เออ นี่ นี่ อ๋อ ครับ เบิ่ง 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 โคนไม้โคนนี้ครับ โคนบักใหญ่เด้อครับนะ เนี่ย โอ้ย มันจะออกไปตรงนี้ นี่ เนี่ยบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมุน หมุน โอ้ย ไปแล้ว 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 นี่ นี่ครับ นี่ นี่ ดู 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 มันกำลังจะออกไปครับ โอ้ย ดูด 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 เจอดูด ดูดลงไป ดูดลงไป โอ้ย นะ โอ้ย ดูดแล้ว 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 มันจะไปบ่ ไปบ่ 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 นะครับ ดู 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 มาครับ จะลง จะลง อ๋อ โคนไม้ใหญ่ครับ โคนไม้ใหญ่ถูกดูดครับ เนี่ย ดู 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 มันเหมือน โอ้ เป็นพายุหมุนแล้วครับ เดี๋ยว ดู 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 โอ้ ลงแล้ว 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 ลงแล้วครับ โอ้โห ดูดลง ดูดลง โอ้ โอ้โห ครับ น้ำหมุนไหมครับ เนี่ย น้ำหมุน โอ้ ดูดลงแล้วครับ ดูดลงแล้ว โอ้ ซูมเบิ่ง ซูมเบิ่ง โอ้ ดูดลง ดูด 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 ดูดบ่ โอ้โห โอ้ มันดูด โอ้ ครับ แสดงว่าโคนไม้ตัวนี้ใหญ่ครับ แล้วมันก็เวิร์นออกนี่ครับ โอ้โห ครับ ใครเป็นคนตกลงไปนี่ โอ้โห ครับ ไม่อยากพากย์เลยครับผม โอ้ย ครับนี่ นี่ก็บริเวณหนองปลาบึกนะครับเด้อ บ้านหนองครับ โอ้ยครับ เป็นน้ำหมุนตาไก่อย่างที่เลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เห็นปะ น้ำหมุนตาไก่ แบบว่าน้ำมันมาปะทะกันแล้วมันจะเป็นเหมือนวงหมุนนะครับ เนี่ยครับ มันจะหมุนเนี่ยบ่ครับเนี่ย มันก่อโต ก่อโตแล้วมันก็จะหมุน หมุน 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 หมุนอย่างนี้ครับ โอ้ย เออ เนี่ยครับ โอ้ย ครับเนี่ย หมุนวูดวูด ว้าย แบบชนิดแบบมันดูดลงเลยครับพุ้นน่ะ โอ้ย ซูมให้เบิ่งครับ ซูมเบิ่ง กล้องก็ซูมได้ประมาณนี้ครับ แสงมันจ้าครับ โอ้ยครับ โอ้ย ภาพนี้ครับ น้ำหมุนตาไก่ครับ โอ้ยครับ พิกัดก็คือหนองปลาบึกนะครับ หนองปลาบึก บ้านหนองนะครับ บ้านหนอง อำเภอสังคมนะครับ ริมโขงครับ ช่วงนี้น้ำแห้งครับ โอ้ยครับ เบิ่งอย่างหนึ่งก็เป็นตาย้านครับ อีกหนึ่งก็เป็นตาเบิ่งครับ เป็นตาลุ้นครับ ลุ้นไปครับ โอ้ มวลน้ำ โอ้ยครับพุ้นน่ะ โอ้ยครับ แบบเป็น มันเนาะ มันหมุนเอเล่อยู่ หมุนเป็นรูปไอ้ เหมือนไอ้พายุหมุนนะครับเนาะ พุ้นน่ะ หมุนวูบวูบวูบลงไป โอ้ยครับ โอ้ย จังหวะมันหมุนมันเป็นน้ำบุ๋มลงไป เป็นฮูเลยครับพุ้นน่ะ โอ้ยครับ ทั้งน่ากลัว ทั้งเป็นตาเบิ่งครับ พุ้นน่ะ ว้าย ว้าย เป็นปานพายุหมุนครับ พุ้นน่ะ วูบ สามสี่ฮูครับ โอ้ย โอ้ย มันดูดลงไป เอ้ย ครับ เบิ่งดีครับ เบิ่งดีครับ พิกัดบ้านหนองครับ กับผม Bawdok ซัมมะปินะครับผม สวัสดีครับ